การเกิดใหม่ของเดอะการ์เดียนตอนที่ 629 พุซซี่ปรากฏตัว Damage สองค่าที่สัตว์เลี้ยงของพุซซี่ได้รับไปนั้น มันเป็น skill ของสัตว์เลี้ยงที่คล้ายๆกับ skill ของผู้เล่นนั่นก็คือ Sacrifice Damage ที่เจ้าของจะได้รับนั้นสัตว์เลี้ยงจะเป็นคนรับไปแทน โชคร้ายวินส์ฟ็อกนั้นเป็นสัตว์เลี้ยงประเภทเวท ดังนั้นจึงไม่ได้มีเลือดหรือพลังป้องกันมาก เมื่อได้รับ damage สูงเข้าไปสองค่ามันก็ตายทันที แต่การเสียสละของมันนั้นทำให้วายพุซซี่นั้นมีโอกาสที่จะรอดได้ ในตอนที่เธอหายจาก stun เธอก็ใช้ Ice Trap และได้รีบกระโดดถอยหลังออกไป เธอกระโดดออกไปกว่า 10 เมตร นั่นคือ Tumble ของ Hunter ฉางเย่เองก็ตอบโต้อย่างรวดเร็วด้วยเช่นกัน เขาใช้ Heroic Leap และได้หนีออกมาจาก Ice Trap ก่อนที่มันจะทำงานได้ แล้วเขาก็พุ่งตรงเข้าหาวายพุซซี่ด้วยความเร็วอันน่ากลัว Fake Death พุซซี่นั้นอยู่ๆก็ร้องคร่ำครวญออกมา และล้มลงไปนอนที่พื้น ไม่กี่วินาทีต่อมาเธอก็ได้กลับขึ้นมายืนอีกครั้ง ชัดเจนแล้วว่านี่ไม่ใช่การกระทำที่ไร้ประโยชน์ ทุก skill นั้นจะล็อกเป้าหมายในตอนที่ใช้งาน แต่ถ้าเป้าหมายตาย skill ก็จะหยุด แม้ว่า Fake Death นั้นจะไม่ได้ทำให้ผู้เล่นตายจริงๆ แต่ระบบก็ถือว่าเป้าหมายนั้นได้หายไปแล้ว ฉางเย่เองก็หล่นลงมาที่พื้นเมื่อใช้ skill ได้ครึ่งทาง เพราะอยู่ๆเป้าหมายของเขาก็ได้หายไป นี่เป็นความชำนาญในการใช้ skill จริงๆ เธอถึงกลับสลัดผลของ skill ของเขาได้ ฉางเย่เองก็อึ้งกับความสามารถของเธอ แม้ว่าการใช้ Fake Death จะหลบการโจมตีจาก skill อื่นง่าย แต่มันต้องใช้ช่วงเวลาที่เหมาะเจาะถึงจะทำแบบนั้นได้ การใช้ Heroic Leap นั้นใช้เวลาแค่เพียงเสี้ยววินาที บอกเลยว่าการตอบสนองของพุซซี่นั้นรวดเร็วมาก ที่จะทำให้เธอตอบโต้ได้ในระยะเวลาอันสั้นขนาดนั้น แม้ว่าผู้หญิงคนนี้จะดูหมกมุ่นในเรื่องกาม แต่เธอก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สุดยอด เธอประมาทไม่ได้เลย อีกอย่างมันได้ยืนยันข้อสงสัยของฉางเย่แล้ว เธอไม่ได้ซ่อนความแข็งแกร่งที่แท้จริงด้วยการพูดเรื่องลามก ดูเหมือนเธอต้องการให้คนเชื่อว่า พวกคนที่แพ้เธอนั้นมาจากคำพูดของเธอมากกว่าทักษะของเธอ พุซซี่เอาหลังพิงกำแพงก่อนที่จะกระโดดออกไปข้างหน้า โดยการที่มีตัวพิงทำให้เธอกระโดดมาได้ไกลกว่าเก่า เธอหัวเราะคิกคักออกมาเหมือนกับเด็กน้อย พร้อมกับวิ่งไปรอบๆสนามต่อสู้ ในตอนที่เธอวิ่งอยู่ เธอกระโดดตีลังกาและยิงออกมาเรื่อยๆ ธนูแต่ละดอกนั้นโดนฉางเย่อย่างแม่นยำ เธอไม่ได้ลดความเร็วลงไปเลยสักนิดในตอนที่โจมตี นี่สินะ ทักษะที่แท้จริงของเธอ ฉางเย่เองก็อดจะชื่นชมเธอไม่ได้ การกระโดดหมุนควงตัว 360 องศาในอากาศนั้นก็คือ Leap Shot มันไม่ส่งผลต่อความเร็วในการเคลื่อนที่ของผู้เล่นในตอนใช้ skill ด้วยช่วงของเกมในตอนนี้ Hunter นั้นสามารถทำ damage ได้พอสมควร เพราะ cooldown ของ skill พวกเขานั้นสั้น หลังจากที่ผู้พัฒนาได้ปรับแต่งแล้ว พวกนั้นจะเป็น DPS ที่ดีที่สุดในการสู้แบบทีมและการสู้กับบอส แต่ข้อเสียของ Hunter ก็ยังเป็นการต่อสู้แบบ PVP อยู่ เมื่อคู่ต่อสู้ของเขาเข้าใกล้เกิน 3 เมตร พวกเขาจะทำอะไรไม่ได้ แม้ว่า Hunter นั้นจะมี Tumble และ Breaking Shot ที่เอาไว้ใช้สร้างระยะห่างกับคู่ต่อสู้ แต่ก็มีวิธีที่ผู้เล่นคลาสอื่นๆนั้นจะรับมือกับสกิลนั้นอยู่ คู่ต่อสู้คลาสอื่นๆ อาจไม่สนใจผลของ Stun Breaking Shot โดยการกิน Mobility Potion และสำหรับ Tumble นักรบก็แค่ใช้ Skill Charge โจรก็ใช้ Sprint ในขณะที่นักเวทก็จะใช้ Apparate แต่ละคลาสนั้นมีสกิลของตัวเองที่สามารถเข้าถึงตัวของ Hunter ได้ ดังนั้นการโจมตีของ Hunter จึงทำได้แค่ยิงจากระยะไกลได้เท่านั้น เมื่อเป้าหมายเข้ามาใกล้ Hunter จะใช้ Tumble Breaking Shot หรือไม่ก็ Ice Trap เพื่อสร้างระยะห่างก่อนจะโจมตีเป้าหมายต่อ ถ้าคู่ต่อสู้ทำแบบนั้นไม่ได้ก็ถือว่าตายไปแล้วดีๆนี่เอง แต่ปรากฏว่ามีการโผล่มาของ Leap Shot นั่นเป็นสกิลจุดเปลี่ยนสำหรับ Hunter ในการ PVP เพราะ Hunter นั้นสามารถวิ่งและยิงไปพร้อมกันได้ อีกทั้งยังรักษาระยะห่างกับคู่ต่อสู้ไว้ได้ด้วย พวกเขาไม่จำเป็นต้องเข้าไปที่จุดอับอีกต่อไป แต่การโจมตีธรรมดานั้นไม่เหมือนกับการโจมตีโดยใช้สกิล ผู้เล่นจำเป็นต้องยืนอยู่เฉยๆและเล็งอย่างแม่นยำ ในขณะที่กระโดดตีลังกาในอากาศจะทำให้ผู้เล่นนั้นต้องเคลื่อนไหวในอากาศตรงนั้นตลอดเวลา มันยากที่ผู้เล่นจะเล็งและปล่อยลูกธนูออกมาใส่เป้าหมายได้ อีกอย่างที่สำคัญที่สุดก็คือ เวลาที่เหมาะเจาะด้วย ปกติแล้วมีโอกาส 30% ตอนที่จะกระโดดตีลังกาแล้วสามารถยิงใส่คู่ต่อสู้ได้ ถ้า Hunter คนนั้นเพิ่มอัตราการโจมตีโดนเป็น 60% ผู้เล่นคนนั้นจะถือได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยก็ว่าได้ และเมื่อ Hunter เพิ่มอัตราการโจมตีได้เป็น 90% ผู้เล่นคนนั้นจะถือว่าเป็นสุดยอดของ Hunter เลย พุซซี่เองก็ถือได้ว่าเป็นสุดยอดของ Hunter ไปแล้ว มาถึงจุดนี้ความแม่นยำของเธออยู่ที่ 100% ลูกธนูทุกดอกของเธอนั้นไม่พลาดเลยสักลูก ฉางเย่จำได้ในชีวิตก่อนว่า Leap Shot นั้นเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในหมู่ผู้เล่นในเกมในเวลา 3 ปีต่อจากนี้ เท่าที่เขาจำได้มี Hunter ไม่กี่คนที่ใช้สกิลนี้ในการต่อสู้ ตอนที่เขาเพิ่งเข้ามาเล่นเกม พระเจ้า นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันเห็น Hunter ทำตัวได้สุดยอดขนาดนี้ Hunter ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย ยิงยิงยิง ทั้งที่ลอยเนี่ยนะ ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลย ทุกคนต่างก็อึ้งกับความสามารถของเธอในตอนที่ชมการแข่งขันอยู่ ดูเหมือนว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนอันยิ่งใหญ่ในวิธีการเล่นของ Hunter ซึ่งน่าจะไม่นานต่อจากนี้ เฟลิส ฉางเย่เรียกเฟลิส เฟลิสรู้ดีว่าฉางเย่คิดอะไร เธอเลยโฉบลงมาและแปลงร่างเป็นมนุษย์ จากนั้นเธอได้ไปคั่นกลางระหว่างฉางเย่และพุซซี่ ความเร็วในการเคลื่อนที่ของผู้เล่นนั้นเทียบไม่ได้กับสิ่งที่บินได้ ดังนั้นพุซซี่จึงหยุดไม่ทันในตอนที่เฟลิสเข้ามาขวางและชนกันเข้าไป ปัง เมื่อชนกันแล้วคนที่กระเด็นนั้นขึ้นอยู่กับค่า Strength ในขณะเดียวกัน Hunter มักจะพึ่งค่า Agility ในการต่อสู้อยู่แล้ว มันจะไร้เหตุผลถ้าจะเอา Hunter มาเปรียบเทียบค่า Strength กับเฟลิส พุซซี่กระเด็นกลับหลังออกไปทันที เธอรีบกลับมารักษาระยะห่าง 10 เมตร ระหว่างเธอกับฉางเย่ ฉางเย่คงจะเข้าถึงตัวเธอได้ ถ้าเธอช้าไปอีกนิด เมื่อเธอกระเด็นอยู่ ฉางเย่ก็มีเวลาพอที่จะเข้าถึงตัวเธอได้แล้ว นี่ นายอยากมีเซ็กกับฉันแล้วเหรอ พุซซี่ขยิบตาให้พร้อมกับทำท่าเชิญชวนฉางเย่ในตอนนั้นใยแมงมุมนับไม่ถ้วนก็พุ่งออกมาจากมือของเธอและจับฉางเย่เอาไว้ทำให้ฉางเย่เคลื่อนไหวไม่ได้ทันที มันคือ Web Entanglement ล็อกเป้าหมายให้เป้าหมายเคลื่อนที่ไม่ได้10วินาทีเป้าหมายจะเคลื่อนที่หรือทำการโจมตีไม่ได้แต่การโจมตีใดๆที่เป้าหมายได้รับจะทำให้เอฟเฟกต์ของ skill หมดไป โห มันผิดพลาดอย่างมากเลยที่ประมาทยายนี่เธอมีกับดักซ่อนอยู่มากมายนับไม่ถ้วน Barriers Will ฉางเย่กดใช้ skill ลบ debuff ทันที แล้วเขาก็เหวี่ยงดาบของเขาฟันผู้หญิงคนนั้นไป2ทีที่ตรงหน้าอก ลบ 155,323 ลบ 54,389 เลือดได้กระฉูดออกมาที่พื้นพร้อมกับฉางเย่นั้นได้ใช้การโจมตีที่ damage สูงที่สุดอย่าง God of War Devastation เข้าใส่พุซซี่ด้วย ตามด้วยการโจมตีธรรมดา damage กว่า 210,000 นั้นโผล่ขึ้นมาบนหัวของผู้หญิงคนนั้นทันที นี่มันเป็นการ combo โจมตีที่สุดยอด ผู้หญิงคนนั้นได้ร้องออกมาก่อนจะล้มลงไปนอนที่พื้น ฉางเย่เองก็มองไปที่ร่างกายของเธอและตระหนักได้ว่าการต่อสู้นั้นยังไม่จบ ระบบยังไม่ได้ทำการประกาศออกมา แล้วเขาก็ยังไม่โดน warp ออกจากสนามต่อสู้ด้วย ชึบ ลูกธนูสีดำลอยออกมาจากที่ไกลๆ พุซซี่ไปโผล่ห่างจากเขาไป 30 เมตร เธอเหมือนเดินออกมาจากมิติอื่น และเธอก็ได้ใส่ลูกธนูดอกที่2และเตรียมพร้อมจะยิงเข้าใส่ฉางเย่ เฮ้ย นี่มัน skill ที่คล้ายๆกับ Rise Anew เลยนี่ ฉางเย่เองก็ไม่ได้ถามอะไรออกมา เพราะเขารู้ดีว่าเขาได้บังคับให้ยายเนี่ยใช้ไพ่ตายออกมาแล้ว เขาคงมีแต่โดนด่ายายนั่นน่าจะบ้าตายแล้วมั้งตอนนี้ เฟลิส ฉางเย่เองก็เรียกเฟลิสอีกครั้ง ทั้งสองคนเข้าใจกันอย่างลึกซึ้ง เพราะได้ร่วมมือกันต่อสู้กันมานาน เฟลิสก็พยักหน้าและเปลี่ยนร่างเป็นมังกร จากนั้นเธอได้บินขึ้นไปบนอากาศและใช้ Fire Missile ในขณะเดียวกัน ฉางเย่เองก็ถอยกลับมาไม่กี่ก้าวอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ บ้าเอ้ย พุซซี่ตระหนักได้ว่าฉางเย่นั้นออกไปนอกระยะของเธอ ก่อนที่เธอจะยิงดอกที่2กุญแจที่ผู้เล่นโจมตีไกลจะเอาชนะคลาสโจมตีใกล้ได้ก็คือต้องรักษาระยะห่างเอาไว้ ถ้าคลาสโจมตีใกล้เข้ามาได้ไม่ใกล้พอ คลาสโจมตีไกลก็จะชนะการต่อสู้ไป พุซซี่นั้นคอยอยู่ห่างจากคู่ต่อสู้ 30 เมตรเสมอ เธอไม่เคยคิดว่าฉางเย่จะกล้ากลับหลังแบบนี้ เธอบังคับฉางเย่ด้วยตัวของเธอเอง แต่ฉางเย่กลับหนีและวิ่งหนีไปในทิศทางอื่น แม้ว่าเธอจะเร็วกว่าฉางเย่เล็กน้อย แต่มันก็ต้องใช้เวลากว่าเธอจะตามเขาทัน ในขณะเดียวกันเฟลิสก็ใช้โอกาสนั้นเข้าโจมตีพุซซี่ ทุกการโจมตีที่สาวน้อยเฟลิสนั้นใช้ออกมาใส่พุซซี่สูงถึง 45,000 ด้วยจำนวน damage ขนาดนั้นไม่ใช่ปริมาณที่คู่หูต่อสู้ของเธอจะ heal ได้ทันแน่ๆดังนั้นเลือดของพุซซี่จึงเริ่มลดลงเรื่อยๆ พุซซี่คำรามออกมาด้วยความโกรธ แล้วก็เริ่มยิงธนูเข้าใส่เฟลิส ทั้งคู่นั้นอยู่ห่างกัน 30 เมตรพอดี ถ้าเฟลิสโจมตีเป้าหมายได้ งั้นพุซซี่ก็โจมตีได้เช่นกัน หลังจากที่ดวลกันอยู่สักพัก เฟลิสก็ได้กระพือปีกของเธอแล้วเริ่มถอยออกมาจากการดวล ทันใดนั้นฉางเย่ก็เข้ามาหาคู่ต่อสู้อย่างรวดเร็วด้วย skill Charge พุซซี่โดน stun เข้าทันที แม้ว่ามันจะแค่1วินาที แต่มันก็เพียงพอสำหรับฉางเย่ในการปิดงานนี้ได้ ยังไงซะ damage ของเขาก็น่ากลัวอยู่แล้ว -108,908 -52,723 Frost Strike ตามด้วยการโจมตีธรรมดาทำให้เลือดของยายนั่นหมดลงทันที เธอกลับมายืนไม่ได้อีก เพราะว่าเธอตายแล้ว การต่อสู้นี้ในที่สุดก็จบลงแล้วฉางเย่โดนวับออกจากสนามต่อสู้ทันที บังเอิญว่ายายสาวเซ็กซี่คนนั้นได้เดินเข้ามาหาเขาพร้อมกับส่ายก้นของเธอไปมา หน้าของเธอดูจะไม่พอใจ แต่ก็ไม่ได้แสดงท่าทีผิดหวังออกมา เธอดูเหมือนจะสนใจฉางเย่ในตอนที่เธอมองมาที่เขา จากนั้นเธอก็ได้พูดขึ้น นายเป็นผู้ชายคนแรกที่เอาชนะฉันได้ในการต่อสู้แบบ1ต่อ1 <laughs> ฉางเย่เลยตอบกลับไปว่า ฉันต้องดีใจไหมอ่ะ <laughs> ฉันอะนะสนใจในตัวนาย ผู้ชายจากตะวันออก ถ้านายสนใจก็แค่มาหาฉันที่ห้องหลังจากจบการแข่ง L1209 จำไว้นะ นั่นน่ะเลขห้องของฉัน ฉันจะรอคอยให้นายมาพิชิตใจฉันอยู่นะ วายพุซซี่ขยิบตาให้ฉางเย่ก่อนที่เธอจะเดินจากไปพร้อมกับก้นอันกลมกลึงของเธอ นี่ นายจะทำการต่อสู้10วิให้เป็น2นาทีเพื่อ ลิตเติ้ลสโนว์ทำหน้าโกรธใส่ฉางเย่พร้อมกับพูดขึ้นมาอย่างหึงหึงทำไมนายไม่สู้ไปทั้งคืนเลยล่ะงั้นน่ะ ฮะ ฉางเย่เองก็ไม่ได้สนใจคำพูดนั้น ตอนที่เขาเห็นดิสเลอร์นั้นกำลังกัดปากของตัวเองอยู่ด้วยความตื่นเต้น ที่จะได้ลงไปอัดคน เขาก็เขกหัวยายตัวเล็กและพูดขึ้น หยุดเผลอได้แล้ว เตรียมตัว เธอเป็นคนต่อไปนะ โอ๊ย หยุดตีหัวฉันได้แล้วแท้งกาก ถ้านายทำแบบนี้ต่อไปแล้วฉันโง่กว่าเดิมล่ะ ยายตัวเล็กนั้นทั้งแปลกใจแล้วก็โกรธ เออน่ะ ไม่ต้องคิดมาก เธอโง่อยู่แล้ว โง่จนโง่กว่านี้ไม่ได้แล้ว ใครจะไปรู้ ถ้าฉันคอยเขกต่อไปเธออาจจะฉลาดขึ้นมาก็ได้ <laughs> ฉางเย่หัวเราะออกมา ไอ้บ้านี่ยายตัวเล็กนั้นพองแก้มพร้อมกับกรอกตามองฉางเย่ ในตอนนั้นการต่อสู้รอบที่4กำลังจะเริ่มต้นขึ้นยายตัวเล็กเองก็ถูกวาร์ปเข้าไปในสนามต่อสู้ทันที คู่ต่อสู้ของดิสเลอร์นั้นเป็นโจร หลังจากที่เล่นซ่อนหามากว่า1วัน ในที่สุดเธอก็จัดการให้โจรออกจากที่ซ่อนได้ ยังไงซะ เธอก็ฝึกมากับสุดยอดโจรอย่างฟรอสต์ไนท์ในตอนที่โจรโดนเจอตัว มันก็ไม่มีอะไรให้อธิบายต่อ ดิสเลอร์เหวี่ยงขวานอันใหญ่ของเธอใส่คู่ต่อสู้ และเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นกองเนื้อและได้รับชัยชนะกลับมาง่ายๆ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ 4-0 Silky Soft Battle Team นั้นขึ้นนำอย่างขาดลอย ตราบใดที่เอาชนะได้อีกรอบ พวกเขาก็ไม่ต้องลงแข่งแบบทีม โมราแบทเทิลทีมนั้นตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก แต่พวกเขาได้ส่งผู้เล่นที่ดีที่สุดออกมาแล้ว นั่นก็คือ Seductive by Pussy ไม่มีใครเก่งได้พอๆกับผู้หญิงคนนี้เลยในทีมนี้ พวกเขาคงหวังพึ่งได้แค่โชค ว่าอีก3คนจะชนะหมด จากนั้นพวกเขาจะได้ลงแข่งแบบทีม มันก็ดีที่มีความหวัง แต่ความเป็นจริงมันโหดร้าย Lost Dream นั้นได้ฉีกกระชากความหวังนั้นเป็นชิ้นๆ โดยการชนะรอบต่อมา และก็ได้ไปอีก1คะแนน Silky Soft ชนะรอบแรกด้วยคะแนน 5-0 พวกเขานั้นขึ้นนำโดยได้คะแนนสุดท้ายมาเป็น 1-0 รอบที่2กำลังจะเริ่มขึ้น ตอนนี้คู่ต่อสู้ก็รู้เกี่ยวกับสมาชิกในทีมของฉางเย่มากขึ้น พวกเขาอาจจะจัดลำดับในการต่อสู้ใหม่ โดยขึ้นอยู่กับลำดับในทีมของฉางเย่ และเพื่อป้องกันเรื่องนั้น ฉางเย่ได้ตัดสินใจให้ทุกคนทอยลูกเต๋าว่าใครจะได้ขึ้นไปก่อน ด้วยการใช้วิธีการสุ่มแบบนี้ เขาจะทำให้คู่ต่อสู้นั้นสับสนได้แน่นอน ในการแข่งรอบที่2 Silky Soft ได้เสียคะแนนให้คู่ต่อสู้ไป1คะแนน แฮปช็อตถือได้ว่าเป็นผู้เล่นอาชีพ แต่ไม่ใช่ผู้เล่นที่สุดยอด จนกว่าที่เขาจะได้มังกรมา แต่นั่นก็ไม่สำคัญอะไร เพราะฉางเย่ ฟรอสต์ไนท์ ลิตเติ้ลสโนว์ ดิสเลอร์ และ Lost Dream ได้ชนะมา พวกเขาได้คะแนนไปในรอบที่2 5-1 และทำให้โมราแบทเทิลทีมนั้นตกรอบไปด้วย คะแนนสุดท้ายก็คือ 2-0 และพวกเขาก็ได้เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้าย ฉางเย่และทีมของเขานั้นเดินออกจากห้องโถงเพื่อกลับไปพักผ่อนที่ห้องของตัวเอง ถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะไม่ได้ต่อสู้ทั้งวัน แต่พวกเขาก็ยังล็อกอินกลับเข้าไปดูการแข่งขันของคู่อื่นๆ พวกเขาวางแผนว่าจะดูและวิเคราะห์คู่ต่อสู้สำหรับคู่ที่จะเจอในรอบต่อไป ก๊อกก๊อกก๊อก ทันใดนั้นก็มีคนมาเคาะประตูเสียงดัง ฉางเย่สงสัยว่าเป็นใคร ริตโตสโนหรือฟรอสต์ไนท์ที่อยากแอบเข้ามาในห้องของเขาเพื่อใช้เวลาอยู่กับเขางั้นหรอ ซึ่งผู้จัดเองก็ใจกว้างพอที่จะให้ห้องส่วนตัวกับผู้เล่นแต่ละคน ฉางเย่เดินไปเปิดประตูที่เขาเห็นก็คือชายที่ดูอายุราวๆ50 ปียืนอยู่ตรงหน้าประตู เขามีผมสีทองและแต่งชุดทักซิโด ชายคนนี้ดูเหมือนพ่อบ้านแก่ๆที่ฉางเย่เคยเห็นในหนัง เขาลืมตัวไป เขาเลยมองชายคนนั้นตั้งแต่หัวจรดเท้า ชายคนนี้ไม่มีเครื่องหมายตกใจบนหัวแบบในเกม หลังจากที่ทำแบบนั้นเสร็จ ฉางเย่ก็ตระหนักได้ว่าเขาไม่ได้อยู่ในเกม ผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเขานี้คือคนจริงๆ คนคนนี้นั้นไม่ใช่ NPC ข้างๆชายแก่คนนั้นมีเด็กสาวยืนอยู่ข้างๆ เธอดูอายุราวๆ20 ปี หน้าตาดี เธอสวมแว่นตาสีทองเหมือนกับเด็กเรียน ตอนนั้นเองชายแก่ก็เริ่มพูดขึ้น ฉางเย่นั้นได้แต่คิ้วขมวดเพราะไม่เข้าใจเลยสักคำ คุณฉาง นี่คือทัชโรชพ่อบ้านของปราสาท ฉันเป็นล่ามของเขา ผู้หญิงที่อยู่ข้างๆอธิบาย ฉางเย่รู้สึกสบายใจขึ้นเมื่อได้ยินภาษาจีนที่เธอพูดขึ้นมา คุณทัชโรชอยากแจ้งคุณว่าเขานั้นมาที่นี่เพื่อเชิญคุณไปพบกับเจ้าของปราสาทแห่งนี้ และนั่นก็เป็นคำสั่งของเขาด้วย หลังจากที่ทัดโรชและสาวคนนั้นพูดเสร็จ ทั้งคู่ก็โค้งให้กับฉางเย่พร้อมกับท่าทาง เชิญทางนี้ครับ เจ้าของปราสาทเชิญเขางั้นเหรอ ฉางเย่อึ้งและสับสนเอามากๆ เท่าที่เขาจำได้เขาไม่เคยรู้ว่าใครเป็นเจ้าของปราสาท ดังนั้นทำไมเจ้าของถึงต้องมาเชิญเขาด้วยล่ะ หลังจากที่คิดสักพัก ฉางเย่ก็ได้พูดขึ้นมา เจ้าของนายได้พูดแล้วนี่ ฉันคงไม่กล้าที่จะปฏิเสธหรอก งั้นก็ไปกัน